วิธีการเผาถ่านแบบบ้าน
อืมอืมอืม ทานคุณบ้านนะ
ๆแบบบ้านๆตามภูมิปัญญาของชาวบ้าน อันนี้เพิ่งเอาออกวันนี้เอง แล้วก็จะเอาลงต่ออีก
ตัวอย่าง
ตัวอย่าง มันเป็นตัวอย่างของถ่านที่เผาแล้ว ส่วนไม้กองนี้ ฟืนนี้ก็จะเอาไปลงเป็นรายการต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็คือจุดไฟก่อน
ไฟฟอง
ไฟมันไหม้
กล้าขายกับ
ไม้ที่เอาเราไปใส่
ลายได้
เป็นเชื้อเพลิง
ส่วน งานนี้มัน อายุหกสิบเปิดกับเขียว หมดสภาพแล้วคน อยู่ครับ
เสร็จแล้วก็จะเอาไม้ลง ต่อท่อนใหญ่ๆลงก่อน
ยายตัวทาน
เออวันนี้เอามามีละยานอ่ะ มาเจ้าแล้วกำลังพูดทานนั่นอีก
ไม่
เนี่ยนะบอกแล้ว
เออไปขวางอ่ะมันเก็บไว้น่ะ
คือมันไม่
เอาไว้ไม่ได้จังมัน
ส่งน้ำมานายคำล่าแหมสามถัง
มาแล้ว
มันตัว
อย่างนี้
ไปไหน
ไปนอกอย่าง อย่ามุกป่าอยู่นี่ ไปไหนไปจันนี่ไปดอยมันติดตันแล้วเนี่ย นี่เหรอ พอตะวันไง ไปดอยไปปีกมาไปตัน ห้าโมง
ตอนนี้ก็จะเอาดินกลบที่เราเอาฟางใส่ นี่ก็เอาดินเข้ากลบบนหลังเตา ที่เอาฟางเขาใส่แล้วเอาดินเข้ากลบอีกทีหนึ่ง กลบให้มิดหมดเลย แล้วจะมีท่อ ต่อท่อหายใจให้มันอีก ผ่านไปสี่ห้าคืน แล้วก็จะเอาออกได้แล้ว นี่คือเตาเตาถ่านที่ หมกไว้สี่ห้าคืนแล้วครับ